ท่านผู้ชม มาดูแหหมานนะครับทำไมคนเขามุงกันเขามุงอะไรก็บอกว่าแหเจ้านี้หมานมาก <laughs> ดูครับผม
เยอะขึ้นปลาจีน
นี่ครับแหหมานนะครับของค่าย
ตังไป
พี่เล้งพี่เล้งนะครับผม <laughs> นี่ครับพี่เล้ง
อันนี้ไปเอาไปแล้วเนี่ยเอามายังไม่ได้ขายเอาไปแล้ว
ไหน ไหน
ปลาจีน
โอ้มีแหทีด้วยท่านผู้ชม
มันไม่นำเป็นเส้นเด้
ลูกปิน
นี่แหบางไตรชลุย
แต่พอจ้องบ้านอะปนใส่ซับหาซับ
ใส่ซับ ไปนูเอ็นสามซับอันนี้ใส่ซับประใบ
นี่ครับผม มีแหทีด้วย วานพวกปลากระโจฮะ
จ้องบ้านเจ
เขาเรียกปลาอะไรนะปลากระโจ ปลาขะแยง
กระโจเข้าปลาลง
ปลาแข้งแข้งปลาแข้งแข้ง
<laughs> ปลาลง
ปลาแข้งแข้ง
อ
ปลากระโจเข้าปลาลงนะ
ุ้ยอันนี้พื้นจากบาทตัวนี้
โอ้อย่าไปถามราคาเลย <laughs> อันนี้
อย่าไปทำราคาเลยเผื่อมีท่านผู้ชมอยากได้
ไปปลาจีนแล้ว
อ๋อมีคนสั่งแล้ว
ไปแล้วโทรมาสั่งไปแล้ว
ดูท่านผู้ชม คนอะไรนะครับผม
อันนี้ประมาณ
ทำแหขาย
เป็นบูนบัด
ขายดิบขายดี
บาท ข้อเนี่ยปีรอยนะอันนู้นเอ็นตูเจียม
พี่น้อง นี่มาดูเจ้านี้ครับ
เดี๋ยวติ้งตัวบอลเซ่บานเต้ มันดับ1,600 1,700
อันนี้กี่ศอกครับนี่สีเหลืองเนี่ย
อยู่ประมาณ13
13 ศอกพี่จัดเลย
ยกดูยกดูหนักไหม
เนี่ยละมุมเนี่ยละมุมเจี๊ยเลยเนี่ย ละมุมกันลัง
ไอ้นี่กี่เซนครับ
นู่นทางนู้นก็สนใจนะครับผม
เอามา5 ผืนเหลือนี่แหละอันนี้
พี่เล้งนู่นจักบาททางนู้นเขาทำเนี่ย
อ๋อ1,200
1,200ครับผม
เอ็น37 เซน
นี่สนใจแหทีไหมครับเขาจองแล้วครับต้องสั่งทำ วันไตรชลุยได้เลยนะเนี่ยถ้าเกิดเจ้าไตรชลุยนี่
อันนี้สั่งอย่างเดียว
ดูครับผม บองไตรชลุยมึงเลย
<laughs> นี่เลยสรยากิจไทย
พี่เล้งเขาทำแหสวยอยู่แล้วนะครับผม บางคนก็ซื้อทำไป
วัด
ซื้อไปโชว์ โอนได้ไหม
บ้านในวัด แต่ตามโอนโจลตินมันเนี่ยนะมันเมียนตัวโอนน้องโอนเลยเลย
นี่ครับผมใครสนใจนะครับแหนะครับผมพี่เล้งนะครับผมหนุ่มบุรีรัมย์ที่ทำแหหมานที่สุด <laughs> สุดยอด <laughs> ก็ ผมได้เห็นแหพี่เล้งมานานแล้วครับผมตั้งแต่อยู่วงการ YouTube นะครับผมเพราะว่า
อันนี้
พี่เล้งนะครับมีลูกค้าสั่งเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนกรุงเทพเนาะบางคนสั่งไม่หวานนะครับสั่งไปโชว์นะครับเพราะว่าแหสวย สั่งไปโชว์เนี่ยเยอะมากครับเพราะว่า แหพี่เล้งนี่สวยมากนะครับลวดลายสวยนะครับสามารถสั่งทำได้นะครับผม นี่ครับผม
นี่เขาก็อยากได้
นี่
โตกัน
พี่น้องดู
จะมาอ้อยกระชังทำไมติวะ
ครับเหลืออยู่2 ผืน2 ปาก จะหมดแล้วนะครับ โซนฝั่งนู้นนะครับ 3-4 ปากหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้ยผมว่า ส่วน ใครมีแหไม่มีทุนก็ซื้ออุ๊ชิตับเด้อดูทุนอยู่ท้ายรถเนาะ <laughs> ดีครับผมวันนี้ก็อยู่ที่บ้านสะบัวนะครับผม ตำบลนาบัวนะครับอุ๊ชิตับก็ว่างนะครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับผม <laughs> ดูครับ ปลาขึ้นเยอะแยะเลยนะครับผมปุ๊บบับปุ๊บบับเดี๋ยวรอชมเด้อนะครับผม ตอนหวานนะครับผมความมันนะครับผมมาแน่นอนกับ ฉบับอุ๊ชิตับนะครับผม นะครับ นี่นะครับก็ ใครมีเงินสดก็จ่ายสดใครไม่มีสดก็โอนได้นะครับผมนี่ครับผม พี่เล้งนะครับผม แหสวยแหหมานนะครับผมน้ำหนักเหมาะมือนะครับประมาณ3 กิโล4 กิโลนะครับ นี่ครับดูครับผม อันนี้เรียกว่าอะไรตีนแหโอ้จึงสนาย <laughs> นี่ครับสวยๆนะครับลูกสวยๆนะครับเชื่อมตะกั่วด้วยนะครับผม นี่ครับ เหมาะมากนะครับหวานพวกปลาเลี้ยงนะครับนี่ครับผม ปลาจีนปลานิลนะครับปลายี่สกกระโห้นะครับ ปลาบึกนะครับได้หมดนะครับ แต่ถ้าปลาบึกใหญ่ๆต้องใช้เอ็นที่ขนาดใหญ่กว่านี้นะครับนู่ พีอีได้นู่น
8 4 2หลังสอง
พี่ ลังซองพีอีบ่โอ้ลังซองธรรมดา เอ้ยนะครับมีเฮดองด้วยนะครับผม <laughs> อันนี้ว่าเอาไว้ใช้เองใช่ไหมสวัสดีครับผม โอ้พี่น้อง FC ทักทายหันไม่ทันเลยคอจะเคล็ด <laughs> คอจะเคล็ด ดูครับดูครับเขากำลังโอนตังกันครับแต่โอนไปที่ไหนไม่รู้อาจจะเป็นสาวแก่ไม่ไหม้ก็ได้เราไม่รู้แบบ <laughs> บัญชีปลายทางอยู่ไหนไม่รู้
4 5 6 6
<laughs> โอ้นะครับผม นายเดี๋ยวผมขอวินิจฉัย
ไม่ใช่ ว่ามันเป็นยังไง
เบอร์มัดเบอร์ เขตละเวกแถวมาดนั่นละมวม
8 เส้นนะ
เพราะว่าเราจะเล่นไซส์3 ตัวโลพอดี3 ตัวโล4 ตัวโล สบายเลย แต่ถ้าพวก ไปเจอโบที่ตัวอย่างนี้อย่างนี้ก็ หลุดใช่แต่ถ้าไซส์3 ตัวโลปานินนะ3 ตัวโล4 ตัวโลสบายๆเลยเนี่ย ประมาณนี้เข้าหัวนี่ดึบเลยปานินเนี่ย
เน่าเลยนะ
เวียโจลกับบาล่ะพวกนี้ปานินมันจะมุดมาติดหัวปุ๊บ ติดนึบ <laughs> ก็พอได้อยู่เอาอยู่เอานี้อยู่อย่างผมนะพอดีเลยเพราะว่าผมใช้ก็ขนาดนี้แหละ
8 เส้นนะ
ใช่ครับ แต่ของผม PE ครับ ปลานินติดนึบเลย <laughs> ผมเล่นแต่ปลานินใหญ่
ชอบใหญ่ๆ
นินตัวมีแต่ใหญ่ๆ
ชอบใหญ่ๆเล็กๆไม่บ่
<laughs> นี่เด้อนะครับผม ใครเจอพี่เล้งนะครับผมก็ทักทายพี่เล้งได้นะครับก็มีแหขายด้วยนะครับ มีเบอร์โทรไหม
โอ้
ไม่มีอีก
มีแต่จำไม่ได้
มีจำไม่ได้ใครเจอหน้าบ่อก็นะครับ ทักทายใครจะสั่งแหก็ทักได้เด้อนะครับผม นะครับ ก็อุ๊ชิตับก็นะครับ อยู่ที่บ้านสะบัวนะครับผมวันนี้ก็ได้มาเห็นพี่เขาขายแหขายดีมาก แล้วก็แหดีด้วยนะครับ ผมก็เดี๋ยวขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ส่วนคลิปหว่านแหนะครับ รออีกคลิปหนึ่งเด้อนะครับผม กดติดตามกดแชร์ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม